สวัสดีครับ คุณกำลังฟังซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้า เป็นตอนที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมนึกได้ถึงคำพูดเด็ดๆของบราเธอร์ลี ที่เขาอ้างอิงข้อพระคัมภีร์ไบเบิลที่ว่า หากปราศจากการปรึกษาหารือ แผนงานก็ล้มเหลว แต่ถ้ามีผู้แนะนำจำนวนมาก แผนงานก็สำเร็จ ผมจึงขอคำแนะนำจากมิสเตอร์อูเบอร์ มิสเตอร์เชน และน้องบี ความเห็นของอูเบอร์ นักออกแบบชิ้นส่วนยานยนต์ ก็ทำให้ผมเข้าใจว่าความแตกต่างหรือ signature ของ Product เป็นหัวใจสำคัญของ Value Creation หรือก็คือการสร้างคุณค่าให้กับสินค้า และจะเป็นการทำการตลาดที่ยั่งยืน ส่วนความเห็นของน้องบี นักการตลาดสมองเพชร ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้เรื่องการออกแบบประสบการณ์ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละกลุ่ม ไม่ใช่แค่ขายแพ็กเกจทัวร์แบบทั่วไป แต่มันจะต้องเป็นการเข้าใจลูกค้าในระดับจิตวิญญาณเลย ส่วนความเห็นของมิสเตอร์เชน webmaster แห่งออสเตรเลีย ก็ทำให้ผมได้เปิดโลกสู่การตลาดออนไลน์ รู้ว่าเว็บไซต์และการทำ เอส อี โอ เป็นกุญแจที่จะทำให้แพ็กเกจทัวร์ดีๆของผมเข้าถึงลูกค้าทั่วโลก ไม่ใช่หวังแค่คน walk in เข้ามาในร้าน ความเห็นของมิสเตอร์เชนก็ล้ำยุคมากในสมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนั้นนะครับ เมื่อผมได้รับการจุดประกายไอเดียจากหลายๆคน ได้สติปัญญาทั้งด้านฝ่ายวิญญาณ และด้านฝ่ายโลก มันก็ทำให้ผมมั่นใจและมีแนวทางในการที่จะใช้เงินทุนของพี่ต่อที่มาร่วมหุ้นได้อย่างมีเป้าหมายชัดเจน แต่ก่อนที่เงินทุนจะมาถึง ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งผมจะเล่าต่อในตอนนี้นะครับ วันต่อมา น้องพิมพ์เข้ามาในร้านแล้วก็ดิ่งมาหาผมทันที วันนี้เธอไม่ได้ให้ผมช่วยเช็คอีเมลแฟนฝรั่งของเธอเหมือนวันก่อนๆแล้ว เธอมาถึงก็ร้องด้วยความตื่นเต้นว่า พี่บิ๊ก พิมพ์ได้รับมรดกจากพ่อและแม่ค่ะ แม่แบ่งที่ดิน แปดสิบ ไร่ให้พิมพ์ สี่สิบ ไร่ บอกให้พิมพ์เอาไปขาย แล้วเอาเงินที่ขายได้ไปเป็นทุนทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่พิมพ์ชอบและอยากจะทำ ผมได้ยินดังนั้นก็ร้องด้วยความดีใจตอบกลับไปว่า จริงเหรอพิมพ์ โอ้เยี่ยมเลย พี่ดีใจด้วยนะ แล้วพิมพ์จะทำยังไงต่อเหรอ พิมพ์มองหน้าผมแล้วทำหน้าตาน่าสงสาร พูดเบาๆว่า พี่บิ๊กช่วยพิมพ์หน่อยนะ ช่วยแนะนำเพื่อนๆพี่มาซื้อ มีใครอยากจะซื้อที่เก็บไว้ไหม ที่สวยมากเลยนะ จะปรับเปลี่ยนจากทุ่งนาเป็นไร่นาสวนผสมอะไรก็ได้ พิมพ์ขายให้ไม่แพงหรอก ถ้าได้เงินแล้วพิมพ์ก็จะลงทุนทำธุรกิจขายส่งน้ำผลไม้ไปทั่วหาดป่าตอง แล้วพิมพ์ก็จะชวนเมย์มาทำด้วยกัน วินาทีนั้นผมก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เพราะจำได้ว่าเคยให้พี่นนท์อธิษฐานเผื่อพิมพ์กับเมย์ขอให้น้องๆสองคนนี้หลุดพ้นจากอาชีพคนกลางคืน ขอพระเจ้าเปิดประตูโอกาสให้พวกเธอได้เริ่มอาชีพใหม่ที่ดีขึ้น นึกไม่ถึงว่าพระเจ้าจะตอบด้วยวิธีนี้ ถ้าพิมพ์ได้เงินทุนมาสักก้อนก็จะเริ่มธุรกิจที่เธอถนัดได้เลย โอ้ my god ผมรู้สึกตื้นตันใจในความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อน้องๆสาวบาร์สองคนนี้จัง ผมจึงรีบตอบไปว่า เออ พิมพ์ เอาอย่างนี้นะ พี่ก็มีเพื่อนวิศวะและเพื่อนปริญญาโทภาคค่ำรวมๆแล้วเป็นเพื่อนเก่าก็ร้อยกว่าคนเลยที่ยังติดต่อกันอยู่ เดี๋ยวพี่จะลองประกาศไปนะ เผื่อมีใครสนใจจะซื้อที่ดินของพิมพ์เก็บไว้ แล้วพิมพ์ขายเท่าไหร่ล่ะ พิมพ์ก็รีบควักกระดาษถ่ายเอกสารโฉนดออกมายื่นให้ผมดูพร้อมแจ้งราคาที่ต้องการขาย ผมพยักหน้ารับไว้ นึกถึงคำพูดพี่นนท์ที่ว่า คริสเตียนเวลาจะช่วยใคร ก็จะมีสองขั้นตอนคือ ขั้นตอนแรกให้เริ่มจากอธิษฐานเผื่อก่อน ขอพระเจ้าเปิดประตูโอกาสให้เขาหรือเธอ ขั้นตอนที่สองก็คือ ถ้ามีประตูโอกาสเปิดแล้ว ก็ให้ก้าวเข้าประตูไปพร้อมกับเขาหรือเธอด้วย พร้อมยื่นมือช่วยเท่าที่จะช่วยได้ และตอนนี้สิ่งที่ผมพอจะช่วยพิมพ์ได้ เมื่อประตูโอกาสของเธอเปิดแล้วก็คือ ผมจะช่วยป่าวประกาศไปยังเพื่อนฝูง connection เก่าๆของผม เผื่อจะมีใครสนใจ นี่ก็คือสิ่งที่ผมพอจะทำได้เพื่อเธอนะครับ น้องพิมพ์ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็บอกผมว่า ถ้าพี่บิ๊กมีเพื่อนสนใจก็บอกพิมพ์เลยนะ แล้วพิมพ์จะพาไปดูที่ดินของจริงที่พิจิตร แล้วพี่บิ๊กก็ไปด้วยนะ พิมพ์จะพาไปจับกบมาปิ้งให้ทานกับส้มตำ แล้วเธอก็หัวเราะอย่างใสซื่อแบบสาวบ้านนา ผมก็ขำหัวเราะไปกับเธอ และดีใจที่เห็นเธอร่าเริงขึ้นมาก ไม่ได้มัวสนใจที่จะเช็คอีเมลแฟนฝรั่งของเธออีกแล้ว ผมพูดขอบคุณพระเจ้าในใจโดยไม่รู้ตัว ทั้งๆที่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนเลยนะครับ แล้วพิมพ์ก็เดินออกจากร้านไปด้วยสีหน้าที่ดีใจที่สุด ผมเดินไปนั่งโต๊ะจิบกาแฟคาปูชิโน่อย่างอารมณ์ดี รู้สึกดีใจที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเรื่องปัญหาของพิมพ์และเมย์แล้ว ผมกำลังจะตรวจเช็คบัญชีร้าน โทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นพี่ต่อโทรมา เขาแจ้งว่าโอนเงินลงทุนก้อนแรกให้แล้ว ผมตื่นเต้นแทบทำโทรศัพท์หล่นพื้น พี่ต่อทำงานเร็วปานสายฟ้าแลบ เพิ่งคุยกันจบหยกๆ เขาก็จัดการทันที และบอกว่าเย็นนี้ให้ผมไปรับคุณสุทินที่สนามบินภูเก็ตด้วย เขาจะถึงไฟล์ประมาณห้าโมงเย็น พร้อมเอกสารสัญญาหุ้นส่วน เอ็ม โอ ยู ที่จะให้ผมเซ็น ผมรีบรับปากจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ตกตอนเย็นผมก็ขับรถออกจากป่าตองไปสนามบินภูเก็ตเพื่อไปรับคุณสุทินลูกน้องคนสนิทของพี่ต่อซึ่งตอนนี้นอกจากพี่ต่อจะเป็นหุ้นส่วนร้านเน็ตคาเฟ่อย่างเดียวแต่ได้กลายมาเป็นหุ้นส่วนบริษัททัวร์ของผมอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับสนามบินภูเก็ตเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนไม่ได้ใหญ่โตโออาและทันสมัยเหมือนยุคปัจจุบันนี้นะครับตอนนั้นสนามบินก็มีอาคารผู้โดยสารแค่หลังเดียว ที่ใช้รับทั้งไฟในประเทศและต่างประเทศรวมกันในที่เดียว ยังไม่ได้มีการแยกอาคารเหมือนทุกวันนี้ ผมจอดรถแล้วเดินเข้าไปในห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า บรรยากาศคึกคักและวุ่นวายหน่อยๆไม่ได้ดูเป็นระเบียบเท่าไหร่พอผู้โดยสารเดินออกมาก็จะเจอกลุ่มก๊วนของพนักงานโรงแรมบ้างหรือคนขับรถแท็กซี่รถตู้ที่มายืนชูป้ายชูป้ายชื่อบริษัทและชื่อแขกกันเต็มไปหมดเป็นภาพคลาสสิกของสนามบินตามเมืองท่องเที่ยวนะครับ ผมยืนถือป้ายรออยู่ไม่นานก็เห็นชายคนหนึ่งอายุน่าจะประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า มากกว่าผมเล็กน้อยนะครับในตอนนั้น เขาก็รูปร่างท้วมศีรษะก็ด้านหน้ามีผมค่อนข้างจะบาง สวมเสื้อเชิ้ตเรียบร้อยเดินลากกระเป๋าออกมามองหาคนที่จะมารับ เขาเห็นป้ายชื่อที่ผมถือมาด้วย เขียนว่าคุณสุทินเขาก็รีบเดินตรงมาหาผม ผมก็ถามเขาไปว่าคุณสุทินใช่ไหมครับ เขายิ้มล่าให้ผมอย่างอัธยาศัยดีตามสไตล์เซลแมน ผมก็พาเขาไปขึ้นรถแล้วขับกลับป่าตอง ระหว่างทางเขาก็มองวิวทิวทัศน์แล้วก็คุยจ้อถึงความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาภูเก็ตครั้งแรกและเล่าถึงตัวเขาเองก็มาอย่างปุบปับเลยพี่ต่อสั่งให้มาช่วยงานผมในการขยายงานทัวร์และร้านเน็ต และพูดอย่างถ่อมตัวว่าเขายังใหม่กับธุรกิจทัวร์และเน็ตคาเฟ่ช่วยแนะนำสอนเขาด้วย ผมหัวเราะและถามเขาว่าเขาถนัดอะไรเขาบอกว่าเขาถนัดงานขาย ขายอะไรก็ได้สากกระเบือยันเรือรบ ขอแค่สอนเขาถึงรายละเอียดของสินค้าหรือบริการสักหน่อยเขาก็จะขายได้หมด นาทีนั้นผมก็ขนลุกซู่ นี่เป็นการจัดเตรียมจากพระเจ้าอีกแล้ว อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเพราะโจ้ลูกน้องมือดีของผมที่ขายเก่งก็เพิ่งจะลาออกไป พระเจ้าองค์นี้สุดยอดจริงๆรู้ว่าผมกำลังต้องการคนแบบไหนมาร่วมทีม และพระองค์ก็กำลังทยอยส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ผมก็เพิ่งจะกำลังจะได้น้องบีมาช่วยเป็นมันสมองด้านการตลาดและวันนี้ผมก็ได้นักขายที่ขายอะไรก็ได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบมาเสริมทีมอีกคน ผมขับรถพาเขาไปเข้าที่พักซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์แถวซอยนาใน ที่ผมได้ไปจองไว้ล่วงหน้าให้แล้ว คุณสุทินดูตื่นเต้นกับบรรยากาศ local local ของชาวป่าตองในซอยนาใน เขาเอากระเป๋าเก็บเรียบร้อยแล้วก็เอาเอกสารสัญญาหุ้นส่วน เอ็ม โอ ยู ของพี่ต่อมาให้ผมเซ็น จากนั้นผมก็พาเขาไปแวะทานข้าวมื้อเย็นแถวนั้น และพาเขาไปเยี่ยมชมบริษัทและร้านเน็ตคาเฟ่ จากนั้นก็พาเขาไปเดินเล่นสำรวจบรรยากาศถนนเลียบหาดป่าตองยามค่ำคืน เขาคุยจ้อไปตลอดทางถึงงานที่เขาทำกับพี่ต่อ และบอกว่าพี่ต่อให้เขามาช่วยผมสักระยะหนึ่ง ถ้าผมตั้งหลักได้เมื่อไหร่ เขาก็จะกลับไปทำงานกับพี่ต่อเหมือนเดิม เขาพูดติดตลกทำนองว่า รู้สึกเหมือนได้มาพักร้อนยาวๆ อาจจะเป็นเดือนหรือเป็นปี แล้วก็หัวเราะล่า ผมเองก็รู้สึกสนิทสนมกับเขาอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเป็นคนเปิดเผย อัธยาศัยมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม นี่แหละ คนแบบนี้แหละที่ Andaman Best Travel ต้องการ จนถึงประมาณสี่ทุ่ม ผมก็พาเขากลับห้องพัก โดยนัดกันว่าพรุ่งนี้ผมจะขับรถมารับเขาไปบริษัทด้วยกัน เช้าวันถัดมา ผมขับรถไปรับคุณสุทินตามนัด พาเข้าบริษัทด้วยกัน เนื่องจากคุณสุทินไม่ได้มีรถใช้ส่วนตัว และตั้งแต่วันนั้นเขาจึงไปไหนมาไหนกับผมเสมอ มันก็ดีเพราะว่าเราก็ได้แลกเปลี่ยนไอเดียในการบุกเบิกขยายงานบริษัทได้ตลอดเวลา เขาเป็นคนง่ายๆ ไม่เรื่องมาก และค่อนข้างมีมุกตลกเยอะ มันก็ทำให้ผมรู้สึกไปไหนมาไหนด้วยได้อย่างสบายใจ เมื่อเข้ามาในร้านเน็ตคาเฟ่ ขณะที่ผมแนะนำให้รู้จักน้องๆทีมงานทุกคน น้องพิมก็เข้ามาในร้าน ดิ่งมาหาผม แล้วก็ถามผมทันทีว่า พี่บิ๊ก พี่หาคนซื้อที่ดินให้กับพิมได้แล้วยัง มีใครสนใจบ้างหรือเปล่า น้ำเสียงและสีหน้าเธอเหมือนลุ้นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกแล้ว ผมมองหน้าเธอด้วยความเห็นใจ เธอคงจะร้อนใจอยากจะได้เงินทุนจากการขายที่ดินเร็วๆ ผมบอกไปว่า ประกาศไปยังเพื่อนเก่าร้อยกว่าคนแล้ว ก็ยังไม่ค่อยมีคนสนใจเลยนะ แต่ว่ามีอยู่แค่คนเดียวที่ดูเหมือนจะสนใจมาก และอยากจะไปดูที่ เขาทำงานในสำนักงานตลาดหลักทรัพย์ที่กรุงเทพ อยากจะซื้อที่ดินต่างจังหวัดเก็บไว้ โดยเขาจะหาคนมาเช่าทำนาหรือทำสวน พิมพ์ก็มีสีหน้าตื่นเต้นทันทีร้องว่า จริงเหรอพี่บิ๊ก ถ้างั้น นัดวันเลยนะ ว่าจะไปดูวันไหน เดี๋ยวพิมพ์จะพาไป คุณสุทินได้ยินเราคุยกัน เขาก็รีบเสนอมาว่า คุณบิ๊กดีเลย ผมจะไปพิจิตรด้วยนะ คือผมกำลังอยากจะหาซื้อที่ให้กับญาติ พอดีมีญาติฝากให้หาให้สักแปลง เขาใกล้จะเกษียณ แล้วก็อยากจะไปทำไร่นาสวนที่ต่างจังหวัด เดี๋ยวผมจะอาสาขับรถให้เอง ผมชอบขับรถ และผมจะได้แวะเอาของบางอย่างที่ลืมไว้ที่บ้านของผมในกรุงเทพด้วย ผมพยักหน้าตอบตกลง และแนะนำให้คุณสุทินรู้จักน้องพิมพ์ เขาสองคนก็คุยกันยาวถึงลักษณะของที่ดิน คุยกันไปหัวเราะกันไปสนุกสนาน เพราะคุณสุทินคุยเก่งและมุกเยอะ พิมพ์หัวเราะคิกคักตลอดเวลา ผมก็หลบไปที่โต๊ะเช็คปฏิทินแล้วก็เห็นว่าพรุ่งนี้ว่าง ไม่มีนัดหมายอะไรตลอดสัปดาห์ จึงบอกทั้งสองคนว่าเราเดินทางไปพิจิตรพรุ่งนี้ได้เลย ผมใจร้อน เพราะว่าเวลานั้นผมก็อยากจะให้พิมพ์ตั้งหลักธุรกิจได้เร็วๆ เธอกับเมย์ก็จะได้ไม่ต้องทำงานกลางคืนกัน แล้วพิมพ์ก็ออกจากร้านไปอย่างดีอกดีใจ ผมขอเล่าอย่างรวบรัดเลยนะครับ วันต่อมาเราสามคนขับรถไปแวะกรุงเทพเพื่อรับคุณยาวที่สนใจจะไปดูที่ด้วยกัน คุณยาวก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาโทกับผม เขาทำงานในตลาดหลักทรัพย์ จากนั้นเราสี่คนก็ดิ่งไปบ้านพิมพ์ที่พิจิตร พ่อพิมพ์นอนซมอยู่ในห้อง เพราะยังเดินไม่ได้ แม่พิมพ์ก็ออกมาต้อนรับ น้องๆพิมพ์ไปโรงเรียน บ้านพิมพ์ก็เป็นเหมือนบ้านในชนบททั่วไป พิมพ์ถือวิสาสะควงแขนผมเข้าไปใกล้แม่ของเธอแล้วก็พูดว่า แม่แม่ นี่แฟนหนูเอง ทำธุรกิจใหญ่ในป่าตอง ผมตกใจมองหน้าพิมพ์ เอาอีกแล้ว พิมพ์ขี้ตู่ว่าผมเป็นแฟนเธออีกแล้ว แถมโม้ว่าผมทำธุรกิจใหญ่โตอีกด้วย กำลังจะปฏิเสธ แม่เธอ ก็รีบเข้ามาจับไม้จับมือผมอย่างดีใจ บอกว่า คุณพระคุณเจ้า พ่อหนุ่มนักธุรกิจ ฝากดูแลพิมพ์ด้วยนะ แม่แก่แล้ว อยู่ไกลลูกสาว เป็นห่วงพิมพ์ พิมพ์มันใสซื่อ อยากจะทำธุรกิจแต่ก็ทำไม่เป็น แล้วแม่ของพิมพ์ก็หันไปกอดลูกสาว พูดอย่างตื่นเต้นว่า ดีแล้วล่ะลูก ที่ได้นักธุรกิจใหญ่อย่างพ่อหนุ่มคนนี้เป็นแฟน แม่จะได้นอนหลับสบายใจหายห่วง คือท่านผู้ฟังครับ เมื่อเจอแบบนี้ ผมก็เลยปฏิเสธไม่ออก กลัวว่าถ้าปฏิเสธไปว่าไม่ใช่ เดี๋ยวคนแก่ก็จะเสียใจ พิมพ์ก็จะหน้าแตก ผมก็เลยจำเป็นจะต้องเอออห่อหมกไปตามน้ำ แล้วหันไปแอบถลึงตาใส่พิมพ์ พิมพ์ก็แอบหัวเราะกิ๊กอย่างทะเล้น คุณสุทินกับคุณยาวมองหน้าผมกับพิมพ์แล้วก็หัวเราะเบาๆ คงคิดว่าผมตกกระไดพลอยโจรไปแล้ว แต่ตอนนั้นผมก็แค่คิดกับพิมพ์เหมือนน้องสาวที่น่าสงสารคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเป็นอย่างอื่นเลย แล้วพิมพ์ก็รีบเข้าครัวไปทำกับข้าว โชว์ฝีมือสาวบ้านนามาเลี้ยงพวกเรา กินกันไปคุยกันไปอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาป่าเขาเขียวขจีรอบบ้าน ผมถามพิมพ์ว่า ไหนว่าจะพาพี่ไปจับกบมาปิ้งย่างให้กิน พิมพ์หัวเราะตอบว่า พี่บิ๊ก มันหมดหน้าฝนเข้าหน้าหนาวแล้ว กบมันซ่อนตัวจำศีลในรูหายากแล้วล่ะค่ะ เอาไว้หน้าฝนปีหน้า พิมพ์จะทำกบทอดกระเทียมพริกไทยกับผัดเผ็ดกบให้ ตำรับของคนพิจิตรรับรองจะติดใจ ปีหน้าพี่บิ๊กก็แวะมาที่นี่แล้วก็มาจับกบด้วยกันนะ แล้วทุกคนก็หัวเราะ แม่ของพิมพ์ก็แอบมองผมกับพิมพ์ไปมา คงคิดว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆ จบจากคลิปนั้น พิมพ์ก็ได้ขายที่อย่างรวดเร็ว เพราะเธอตั้งราคาต่ำกว่าท้องตลาดเล็กน้อย คุณยาวซื้อไป ยี่สิบ ไร่ ส่วนญาติของคุณสุทินก็ซื้อไป ยี่สิบ ไร่ ทำให้พิมพ์ก็ได้เงินทุนมาก้อนหนึ่ง เธอก็เริ่มซื้ออุปกรณ์ทำน้ำผลไม้ แล้วก็มาขอให้ผมช่วยสอนเธอทำธุรกิจ ผมยังจำที่พี่นนท์พูดได้ว่า เมื่ออธิษฐานเผื่อเธอแล้ว และถ้าพระเจ้าเปิดประตูโอกาสให้เธอ ก็ต้องเข้าประตูไปพร้อมกับเธอและช่วยเธอด้วย ช่วยเท่าที่ผมพอจะช่วยได้ ดังนั้นผมจึงเริ่มจากสอนให้พิมพ์สร้าง value คือสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับสินค้าก่อนเลย ด้วยการทำน้ำผลไม้บรรจุขวด ไม่ใช่แบบธรรมดาทั่วไป แต่ทำแบบออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ ซึ่งสมัยนั้นถือว่าโดดเด่นแตกต่างจากท้องตลาดมากนะครับ และก็ทำโลโก้สวยๆ ที่จำง่ายติดข้างขวดเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นการสร้างแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วผมก็โทรหาพี่นนท์ขอรายชื่อร้านอาหารในป่าตอง ที่เคยเป็นลูกค้าของเขา สามสี่ ร้าน เพื่อจะเป็นตัวอย่างในการไปเจรจา deal contract กัน แล้วผมก็ขับรถพาพิมพ์ไปสอนวิธีพูดคุยกับร้านต่างๆในป่าตอง โดยเฉพาะย่านนาในและสายน้ำเย็น พิมพ์ก็ตื่นเต้นดีใจที่เธอกำลังจะเปลี่ยนอาชีพจากสาวบาร์มาเป็นนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้ว คุยจ้อไปกับผมในรถตลอดทาง ผมเองก็ดีใจที่ผมกำลังได้ร่วมมือกับพระเจ้า ช่วยให้สาวบ้านนาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ในระหว่างไปแวะเจรจากับร้านอาหารแถวซอยนาใน ก็บังเอิญเจอกับแคท รูเมทของลิต้า ยังจำแคทได้ไหมครับ เธอเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับ staff โรงแรมต่างๆ และเปิดออฟฟิศบริการรับแปลอีเมลด้วยในซอยนาใน แคทสวมแว่นตาหนาเตอะ นั่งทานข้าวกับเพื่อนของเธออยู่ เห็นผมเดินเข้ามาในร้านอาหารด้วยกัน คุยกันสนุกสนานอย่างสนิทสนม เธอมองเราสองคนแบบนักสืบ รีบร้องทักว่า เฮ้ย มิสเตอร์บิ๊ก เจอกันอีกแล้วนะ you พาแฟนคนสวยมากินข้าวกันเหรอ สวีทกันจังเลยนะ แล้วจะไปไหนกันต่ออีกหรือเปล่า ผมตกใจ รีบปฏิเสธไปอย่างรวดเร็ว เอาอีกแล้ว เธอมาเห็นผมกับพิมพ์อีกแล้ว และเธอก็กำลังเข้าใจผิดแน่เลย ผมรีบปฏิเสธ แต่แคทดูสีหน้าไม่เชื่อ ล้อผมเล่นว่า มีแฟนสวยแล้วยังจะปากแข็งโกหกไปทำไม ส่วนพิมพ์ก็เอาแต่หัวเราะคิก เธอไม่ยอมปฏิเสธเลย ผมกำลังว่าจะพูดอธิบาย เจ้าของร้านอาหารก็เชิญเราไปนั่งคุยด้วย ผมจึงต้องพาพิมพ์ไปเจรจาทำ contract ที่จะส่งน้ำผลไม้ให้กับทางร้าน พอเจรจาเสร็จ กะว่าจะไปอธิบายให้แคทเข้าใจ เธอกับเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ในร้านแล้ว ผมก็ได้แต่เก็บความกังวลใจอยู่ลึกๆ เธอจะไปพูดอะไรให้ลิต้าฟังหรือเปล่านะ ตั้งแต่นั้นมา ผมก็พยายามอยู่ห่างๆพิมพ์ เพื่อไม่ให้ใครเข้าใจผิด แต่ว่าท่านผู้ฟังครับ เรื่องมันก็สายไปซะแล้ว เพราะต่อมาผมยุ่งๆหลายเรื่องจนลืมลิต้าไปเลย ผ่านไปได้สองสัปดาห์ ก็มีวันหนึ่ง จู่ๆผมได้รับอีเมลจากลิต้า ส่งมาแจ้งข่าวว่า แฟนชาวฟิลิปปินส์ของเธอ คนที่เป็นลูกเศรษฐี มาตื้อง้อให้เธอกลับไปแต่งงานกับเขาที่ฟิลิปปินส์ และลิต้าเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว นิสัยเอาแต่ใจตัวหายไปแล้ว เธอจึงตัดสินใจกลับมะนิลา และในอีเมลที่ส่งให้ผม เธอก็อวยพรให้ผม มีความสุขกับแฟนที่ชื่อพิมพ์ ผมรีบตอบอีเมลกลับไปว่าเธอเข้าใจผิดแล้ว แต่ท่านผู้ฟังครับ มันก็สายเกินไปซะแล้ว ผมนั่งจ้องอีเมลของเธออยู่นาน ด้วยความรู้สึกหวงเหวงอย่างบอกไม่ถูก ภาพฉากที่เราไป inspection ด้วยกันผุดขึ้นมาในหัวตลอดเวลา จนผมหมดแรงที่จะทำอะไร เพื่อนสาวฟิลิปปินส์ที่เสียงดีและน่ารักมีน้ำใจคนนี้ จากผมไปซะแล้ว ผมรู้สึกเจ็บใจตัวเองที่สุด ที่ตลอดสองสัปดาห์ลิต้าก็ได้เคยโทรมาชวนผมให้ไปเข้ากลุ่มเซลล์พี่นนท์ แต่ผมไม่ได้ไปเพราะมัวยุ่งๆกับการบุกเบิกขยายงานกับคุณสุทิน โดยหารู้ไม่ว่ามันทำให้ผมหมดโอกาสที่จะได้เธอเจอกับลิต้าอีกแล้วตลอดชีวิตของผม ผมก็อดร้องถามพระเจ้าในใจไม่ได้ว่า พระองค์ส่งโบลาและลิต้าเข้ามาในชีวิตผมเพื่ออะไรกัน แล้วผมก็นึกถึงมิสเตอร์ลี จึงกดโทรศัพท์ไปหาเขาเพื่อจะถามว่า พระเจ้าส่งโบลากับลิต้ามา แล้วตอนนี้พวกเธอก็จากผมไปแล้ว พระเจ้ามีแผนการอะไร โบลาได้เลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าขึ้น ไปทำงานที่ดูไบ ส่วนลิต้าเข้าใจผมผิด และเธอก็กลับฟิลิปปินส์ไปแต่งงานกับแฟนเก่าแล้ว ผมรู้สึกหวงเหวง อยากรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการอะไร ในการให้ผมเจอรู้จักกับหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วก็ผ่านไป มิสเตอร์ลี ซึ่งตอนนั้นผมก็เรียกเขาว่าบราเธอร์ลีแล้วนะครับ รับสายผม ผมระบายความรู้สึกสับสนและโหวงเหวงทั้งหมดให้เขาฟัง เขาหัวเราะเบาๆในลำคออย่างเข้าใจ และตอบกลับมาว่า บราเธอร์บิ๊ก I เข้าใจอยู่นะ เข้าใจความรู้สึกโหวงเหวง ว่างเปล่า สับสนนั้นเป็นอย่างดีเลย มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเราวิ่งตามแผนที่มาดีๆ แล้วจู่ๆพระเจ้าก็พับแผนที่นั้นเก็บไปต่อหน้าต่อตาเรา อยู่คงจะรู้สึกแบบนั้นเลยใช่ไหม ผมลองตอบไปว่า yes yes ใช่เลย I กำลังรู้สึกแบบนั้นแหละ ทำไมพระเจ้าทำแบบนี้กับ I I รู้สึกสับสนไปหมด เขาตอบกลับมาว่า Brother Biggs การที่ you ถามว่าทำไมพระเจ้าส่งโบลาและลิต้าเข้ามาในชีวิต you แล้วทำไมพระองค์จึงอนุญาตให้พวกเธอจากไป ก็ให้ you ลองนึกภาพตาม I นะ ชีวิตของเราก็คล้ายกับเดินทางด้วยรถไฟขบวนยาว พระเจ้าเป็นนายสถานี พระองค์อนุญาตให้ผู้คนมากมายก้าวขึ้นรถไฟขบวนเดียวกับเรา บางคนขึ้นมาเพื่อเดินทางไปกับเราตลอดชีวิต แต่หลายคนขึ้นมาเพื่อเดินทางกับเราแค่ช่วงสั้นๆ อาจจะเพียงสถานีเดียวหรือสองสถานีเท่านั้น ผมพูดแทรกขึ้นเบาๆว่า รถไฟเหรือ ไอไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยนะ หมายความว่ายังไงหรือ บราเธอร์ลีก็ตอบมาว่า ใช่แล้ว พวกเขาไม่ใช่ผู้โดยสารที่บังเอิญขึ้นผิดขบวนนะครับ แต่พระเจ้าตั้งใจที่จะส่งพวกเขาขึ้นมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างในชีวิตของอยู่ให้สำเร็จ เมื่อภารกิจพวกเขาจบลง พวกเขาก็ต้องลงจากรถไฟที่สถานีของพวกเขาเพื่อเดินทางต่อไปในเส้นทางที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับชีวิตของพวกเขาเช่นกัน ผมนิ่งฟัง ฟังเขาพูดอย่างตั้งใจ มันเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับผมในเวลานั้น แล้วบราเธอร์ลีก็พูดต่ออีกว่า อย่างโบลา พระเจ้าส่งเธอมาเป็นเหมือนกับบัดดี้ฝ่ายวิญญาณส่วนตัวของ you เธอเข้ามาในช่วงเวลาที่ you ต้องการความมั่นใจ ความเป็นมืออาชีพ และความกล้าหาญที่จะเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เธอแนะนำให้ you ได้รู้จักชิมพระเจ้าดู และท้าทายความเชื่อในแบบวิศวกรของ you และเมื่อภารกิจของเธอสำเร็จแล้ว เธอก็ต้องเดินทางต่อไปยังภารกิจใหม่ที่ดูไบ ผมนึกภาพของโบลาที่จริงจัง เป็น working woman มีความเป็นมืออาชีพในทุกเรื่อง แล้วก็พูดอย่างยอมรับกับบราเธอร์ลีว่า จริงด้วย โบลาเป็นคนแรกที่ทำให้ผมกล้าที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆของตัวเอง เธอทำให้ผมเห็นความแตกต่าง ระหว่างการใช้ logic เหตุผลกับการใช้ศรัทธา บราเธอร์ลีหัวเราะเบาๆแล้วก็พูดต่อไปว่า ส่วนลิต้า พระเจ้าส่งเธอมาเป็นเหมือนเพื่อนพระพรส่วนตัวของ you เธอเป็นสายลมที่อ่อนโยนให้กับ you เธอเข้ามาในช่วงที่ you กำลังเคร่งเครียดและสับสน เธอแนะนำให้ you รู้จักพระเจ้าในมุมมองของความรัก ความสัมพันธ์ และความชื่นชมยินดีที่เรียบง่าย เธอเป็นคนทำให้ you เห็นว่าการนมัสการพระเจ้าไม่ใช่พิธีกรรม แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มาจากส่วนลึกของหัวใจ ผมพยักหน้าช้าๆ เข้าใจเลย เพราะว่าลิต้ามักจะพูดถึงการ devotion เฝ้าเดี่ยว ซึ่งมันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระบิดา แต่ผมก็พูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิดกลับไปหาบราเธอร์ลีว่า สุดท้าย I ก็ทำให้เธอเข้าใจผิด จนเธอจากไป I รู้สึกเศร้ามากเลย บราเธอร์ลีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า บราเธอร์บิ๊กส์แผนการของพระเจ้าก็สุดที่เราจะหยั่งรู้ได้ ลิต้าได้รับการอวยพรกลับไปแต่งงานกับคนรักเก่าของเธอ ซึ่งพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงจิตใจเขาใหม่แล้ว ดังนั้นขอให้ you ชื่นชมยินดีกับลิต้า ถือว่าเธอเป็นเพื่อนที่รู้ใจที่สุดของ you และเธอได้เดินทางไปสู่เส้นทางการอวยพรจากพระเจ้าแล้ว โอเคไหมบราเธอร์บิ๊ก ผมเผลอพยักหน้าอีกครั้งทางโทรศัพท์ นิ่งเงียบฟังเขาพูดต่อด้วยใจที่ปวดร้าวอยู่ลึกๆ แต่ก็ค่อยๆแช่มชื่นขึ้น อย่างน้อยลิต้าก็กำลังสมหวังในความรักของเธอ ดังนั้นด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเพื่อนพระพร ผมก็ควรจะชื่นชมยินดีไปกับเธอด้วย ไม่ใช่มัวมานั่งเศร้าอยู่อีก บราเธอร์ลีพูดต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มนุ่มนวลว่า บราเธอร์บิ๊กส์ ในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่งมีเขียนไว้ว่า มีวาระสำหรับทุกสิ่ง และมีฤดูกาลสำหรับทุกกิจการภายใต้ฟ้าสวรรค์ ชีวิตของโบลาและลิต้าที่เข้ามาในชีวิตของยูก็มีฤดูกาลของพวกเธอเช่นกัน เมื่อภารกิจของพวกเธอจบลง ฤดูกาลนั้นก็สิ้นสุดลง เขาหยุดนิดหนึ่งแล้วก็พูดต่อว่า ความเจ็บปวดและความสับสนที่ยูกำลังรู้สึกอยู่นี้ ไอเข้าใจ แต่ขอให้ยูมองในอีกมุมหนึ่งนะ พระเจ้าไม่ได้พรากพวกเขาไปเพื่อจะทำร้ายยู แต่พระองค์กำลังสร้างพื้นที่ว่างใหม่ในหัวใจของยู เพื่อเตรียมยูให้พร้อมสำหรับฤดูกาลถัดไป และสำหรับผู้คนใหม่ๆ ที่พระองค์กำลังจะส่งเข้ามา ผมพูดสวนกลับไปว่า พื้นที่ว่างเหรอ ยูหมายถึงพื้นที่ภายในหัวใจของไอเหรอ แล้วผมก็นึกถึงคนใหม่ๆ ที่พระเจ้ากำลังทยอยส่งเข้ามาในชีวิตผม บราเธอร์ลีพูดต่ออีกว่า ตอนนี้คำถามที่สำคัญกว่า ไม่ใช่ถามว่าทำไมพวกเขาถึงจากไป แต่เป็นยูควรจะถามว่า พระเจ้าทรงสอนอะไรฉันผ่านการเข้ามาและจากไปของพวกเขา และพระองค์กำลังเตรียมฉันให้พร้อมสำหรับใครหรืออะไรในฉากต่อไป ขอให้อยู่วางใจในพระเจ้านะครับ แล้วบราเธอร์ลีก็ยกข้อพระคัมภีร์มาอ้างอิงอีกข้อก็คือโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปด ที่มีเขียนไว้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง ความเจ็บปวดในวันนี้จะกลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ไออธิษฐานเผื่ออยู่เสมอนะ บราเธอร์บิ๊กส์ แล้วเขาก็วางสาย ผมนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม ทรุดตัวลงบนเก้าอี้ เหมือนลูกโป่งที่ปล่อยลมออกหมด ผมค่อยๆ get มากขึ้น คิดทบทวนในใจ ทุกสิ่งมีวาระของมัน มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งภายใต้ฟ้าสวรรค์ พระเจ้าจะทรงใช้ทุกสิ่งเพื่อก่อให้เกิดผลดีสำหรับทุกคนที่รักพระองค์ อย่างไรก็ตามท่านผู้ฟังครับ ขณะนั้นผมก็ยังเป็นชาวพุทธนะครับทำให้ผมอดคิดแบบชาวพุทธไม่ได้ก็คือ ชาวพุทธถ้าเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ก็จะคิดทำนองว่า โบลาและลิต้าเข้ามาทำหน้าที่กัลยาณมิตร ตามวาระกรรมที่เคยมีทำร่วมกันมา อาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แล้วทำไมพวกเธอจึงจากไปคำตอบก็เรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดของชาวพุทธก็คือ ก็เพราะหมดบุญที่เคยทำร่วมกันมาเพียงเท่านี้ แต่เมื่อผมอ่านไดอารี่มาถึงตอนนี้ ผมก็ต้องถามตัวเองว่า ผมจะเลือกที่จะเชื่อตามมุมมองชีวิตแบบชาวพุทธหรือแบบชาวคริสต์ เพราะแต่ละมุมมองก็จะมีปลายทางที่แตกต่างกัน ถ้ามีมุมมองแบบพุทธ ก็จะเชื่อว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามบุญตามกรรมที่ก่อไว้ รวมถึงคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเราด้วย และถ้าตัดกรรมได้ก็จะพ้นทุกข์เข้าสู่แดนนิพพาน แต่สำหรับมุมมองแบบชาวคริสต์ เราเชื่อว่าเมื่อเรามาจากพระเจ้า และเรามีบาป มีชีวิตที่ไม่บริสุทธิ์ตามมาตรฐานของพระเจ้า แต่โดยพระคุณที่ได้รับเปล่าๆจากพระเจ้าทางพระเยซู ถ้าเรายอมรับการไถ่บาปโดยพระเยซู เราก็จะได้กลับคืนสู่พระเจ้าผู้สร้างเราชั่วนิรันดร์ ถ้าผมเลือกที่จะเชื่อแบบไหน ปลายทางของผมก็จะเป็นแบบนั้นครับ และต่อมาไม่นาน ผมก็ตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อเส้นทางของคริสเตียน เชื่อในพระเยซู เพราะมีเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตหนึ่ง ที่ทำให้ผมต้องยอมจำนน ยอมรับว่าผมเป็นคนบาป และช่วยเหลือตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้ ผมต้องการพระเยซูอย่างจริงจังและจริงใจ เหตุการณ์นั้นเป็นอะไร ที่ทำให้ผมต้องมาถึงจุดกลับใจอย่างแท้จริง ถ้าคุณอยากรู้ก็กดกระดิ่งกดติดตาม รับฟังไปจนถึงตอนท้ายๆของซีรีส์นี้นะครับ ติดตามฟังไปต่อเนื่องจนจบซีรีส์นะครับ สวัสดีครับ